ต้นสังกัดโบกี้ไลอ้อนร่อนจดหมายหลังถูกโยงดราม่าแสตมป์ เตือนชาวเน็ตเบาได้เบา ดราม่าร้อนที่สังคมให้ความสนใจไม่น้อยกับประเด็นนักร้องหนุ่มแสตมป์ อภิวัชร์ ออกมาเปิดเผยว่าถูกคุกคามอย่างหนัก แถมยังปล่อยข่าวลือเสียหายจนต้องขึ้นศาลดำเนินคดี ดูเหมือนว่าเรื่องราวบานปลายไปใหญ่เพราะชาวเน็ตแห่เดาและต่างจับโยงไปต่างๆนานา ทำให้ล่าสุดทางค่ายเพลง What the Duck ออกจดหมายแถลงการณ์เพื่อปกป้องไม่ให้เกิดการเข้าใจผิดหลังมีการพาดพิงถึงบริษัทและศิลปินโบกี้ไลอ้อน โดยระบุว่าค่ายเพลง What the Duck ขอแจ้งให้ทราบถึงประเด็นข่าวที่ถูกกล่าวถึงบนโลกออนไลน์ในขณะนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเข้าใจผิดหรือเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง อันก่อให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของศิลปิน ในกรณีที่มีการพาดพิงถึงบริษัทและศิลปินโบกี้ไลอ้อนนั้น ในฐานะต้นสังกัดขอแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันว่า ทางบริษัทและศิลปินไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าวแต่อย่างใด ทั้งนี้ขอแจ้งให้หยุดพาดพิงและเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง มิเช่นนั้นทางต้นสังกัดจะดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป